แล้วกูจะไปจูตรงไหนอะกูจะไปจูตรงไหนอะ เฮ้ยมึงดึงกูก่อนดึงกูก่อนดึงกูก่อน ดึงกู ดึงกู ดึงกูดึงกู ดึงกู เอาตาย
ส้มหยุด
กันหมดเลย มาช่วยกันซ่อมก็ได้นะความจริง อยู่หน้า
ขับรถไปแล้วเหรอ
บ้าน มันเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย จ้องมันอยู่ในนี้ครับมันอยู่ในนี้เนี่ยคุณตำรวจมันอยู่ใน
อะไรอ่ะ
นี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ มึงอย่าวิ่งไปทางนั้นมึงมันขึ้นไปมึงอย่าวิ่งไปทางนั้นมันขึ้นไป
หาม
มางี้มางี้
เอา วิ่งไปหามันอีก
Borrowed Time ติด Borrowed Time ไม่ไปวิ่งไปไกลๆจะติด Borrowed Time ติด Borrowed Time ไปเลยแกไป
ได้อยู่ไหน
กูจูได้เท่านี้นะเพื่อนกูจูได้เท่านี้นะกูจูได้เท่านี้นะกูจะล้มแล้วนะ
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะหยุดมึงเอง
เอาดิ เอาได้เจอหน่อยเซียนไอเดนนะคะ
เตรียมตัว เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
เซียนไอเดนนะครับแอบ